ตามด้วยทางฝั่งมุมน้ำเงินนะครับ มาถึงคู่ที่5ของรายการครับนักมวยมุมแดงยอดสตางค์ออกปัณวีนะครับน้ำเงินนิกกี้เล็กชิดชนยิม ทุนการศึกษามีให้ข้างละ 1,200 บาทนะครับไปกลับ 2,400 จบจากคู่นี้ดู นะครับสตางค์แดงสิทธิ์น้องเล็กนะครับวันนี้ขึ้นมุมแดงเจอกับยอดเพชรเอก NB มวยไทยนะครับในคู่เพชรสลันพรสอเทียนชัยใส่กับ ข้าวเพชรเล็กสิทธิ์ผู้ใหญ่สายลุกครับ ประชาสัมพันธ์ถึงนักมวยนะครับที่ชกเสร็จแล้วนำนวมส่งได้นะครับนวมสีแดงยัง ชนยิมน้ำเงิน3ยกด้วยกัน มีทุนการศึกษาให้ข้างละ 1,200 นะครับคู่นี้ไปกับ 2,400 จบจากคู่นี้เป็นคู่ของสตางค์แดงสิทธิ์น้องเล็กนะครับต่อยยอดเพชรเอก NB มวยไทยยิมครับเป็นคู่ต่อไป ชอบแดงก็ต้องเชียร์ยอดสตางค์อปนวีนะครับชอบน้ำเงินนิกกี้เล็กชิดชนยิมครับ แข้งขวามาก่อนนิกกี้เล็กแข้งขวาทีนึง พยายามโต้ด้วยแข้งขวาคืนเหมือนกันแข้งซ้ายสลับมา ยอดสตางค์ นิกกี้เล็กวางแข้งขวาไว้ แข้งขวาไว้นิกกี้เล็กแข้งขวาโอ้ยจังหวะเข้าหลวมเข้าหลวม กรรมการต้องเบรกต้องแยกไว้ก่อน แข้งขวาต่อยขวาไว้นิกกี้เล็ก แข้งขวาทีหนึ่งแข้งซ้ายต่อยขวาเข้ามายอดสตางค์ ยอดสตางค์แข้งขวาแข้งขวาต่อยขวาแข้งซ้ายต่อยขวา หมัดแรกแข้งแรกโต้เหมือนกันเข้าขวาเข้าขวาเสียบไป ทางฝั่งของ ยอดสตังค์ เสียบกับขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาโต้ เข้าขวาทีนึงเข้าขวายอดสตังค์ แข้งซ้ายยอดสตังค์สลับด้วยแข้งขวา เสียบศอกขวามานิกกี้เล็ก ฟันศอกหมัดแรกเสียบศอกขวานิกกี้เล็ก นิกกี้เล็กเสียบศอกขวาแข้งขวาแข้งขวาโต้ต่อยขวาตามยอดสตังค์ เอาโอ้ย แลกอาวุธแบบผู้ใหญ่อายเลยล่ะขวานศอกศอกศอกโต้ มาศอกมาศอกคืน มีเล่นของมีคมมีขังตามมาช่วยแข้งขวาต่อยขวา แข้งซ้ายต่อยขวาแข้งขวาเติม แข้งขวามายอดสตางค์ แข้งซ้ายต่อยขวาแข้งขวาของนิกกี้เล็ก นิกกี้เล็กแข้งขวาต่อยขวาหมดยกที่หนึ่งครับพักสักครู่ครับ มาลุ้นเชียร์กันต่อ ยอดสตางค์อปัณณวีมุมแดง น้ำเงินเจ้านิกกี้เล็ก แข้งมาแข้งคืนแข้งขวาต่อยขวาต่อยขวาเสียบเข้าขวา ไม่ธรรมดา เจ้า นิกกี้เล็ก เข้าขวาโต้เข้าขวาขึ้นมายอดสตางค์
นิ่งนิ่งนิ่งเตะแล้วต่อยลูกเตะแล้วต่อย
แข้งขวาเลือดไปขวามาต่อยขวาตามนิกกี้เล็ก แข้งขวาขวาขวางไว้ เข้าไหม เข้าขวามาเข้าขวาตามพลิกไป ต่อยขวาแข้งขวาต่อยขวา แข้งขวาไว้นิกกี้เล็ก ต่อยหมัดมา หมัดแรก โอ้ยจังหวะคืนที่มุม ต่อยซ้ายลำตัวแข้งขวาสูงนิกกี้เสียบเข้าขวาต่อยขวาอ้าวเจ้านิกกี้ แข้งขวามายอดสตางค์ แข้งขวานิกกี้ เหน็บซ้ายยอดสตางค์แข้งขวานิกกี้ เกี่ยวมาเสียบเข้าขวาเข้าขวา ยอดสตางค์ แข้งขวา เสียบเข้าขวานิกกี้เล็ก กี้เล็กวางแข้งขวาไว้ แข้งขวามายอดสตางค์ แข้งขวาแข้งขวา แข้งขวามายอดสตางค์ นิกกี้เล็กต่อยซ้ายต่อยขวาแข้งขวาโต้
อย่าถอยลูกอย่าถอย
แข้งขวาเสียบต่อยขวาแรก แข้งขวานิกกี้เล็ก แข้งขวาแข้งขวาซ้ายแข้งขวาซ้ายหน้าโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น มวย ผ่านไป2ยกนะครับถือว่าแลกอาวุธได้สนุกเลยทีเดียวทั้ง ยอดสตางค์อปนวีและก็นิกกี้เล็กชิดชนยิมครับ นิ้วเริ่มชี้เริ่มกระดิกแล้วความคิดเห็นเริ่มต่างเกิดขึ้นแล้วนะครับนะ ใครนโยบายไว้ว่า นะครับห้ามทะเลาะวิวาทกันและก็ห้ามพกพาอาวุธเข้ามาในบริเวณเวทีมวยด้วยว่าอย่างนั้น ถ้าผิดกติกานะครับเราก็จะดำเนินคดี อย่างถึงที่สุดว่าอย่างนั้นอปนวีน้ำเงินนิกกี้เล็กชิดชนยิม ยกที่3ครับมาลุ้นเชียร์กันต่อ แข้งขวาต่อยขวาแข้งขวาแข้งขวาทีหนึ่งนิกกี้เล็กเสียบเข่าขวายอดสตางค์ สตางค์ตีขวาตีขวา แข้งขวามานิกกี้เล็กแข้งขวาไป ยอดสตางค์เสียบเข่าขวา ยอดสตางค์ตีเข่าขวานิกกี้เล็กตีเข่าขวายอดสตางค์ตีเข่าซ้ายยอดสตางค์ตีเข่าขวายอดสตางค์ตีขวา จังหวะได้จังหวะ ตีได้กรรมการก็ไม่ให้ตี เบียด แข้งขวามาก้าวขวาเติม เสียบเข่าขวานิกกี้เล็กเข่าขวายอดสตางค์เข่าขวาเข่าขวา เข่าขวาเข่าขวา เล็งเต็มที่เหยียบแค่เขาเล่นเหมือนกันยอดสตางค์ เข้าขวายอดสตางค์เข้าขวาทีหนึ่ง แข้งขวาต่อยขวานิกกี้เล็กแข้งขวาแรก เข้ามาใหม่ยอดตางตีกับขวาตีกับขวาตีกับซ้ายตีกับขวาตีกับซ้ายตีกับขวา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  จังหวะเลย จังหวะควงจังหวะตีได้ใส่ไม่ยั้งเหมือนกันยอดสตางค์ หมดยกที่3ครับผม รอผลใบ ใบที่สามสุดท้ายครับไปแดง นะครับ ยอดสตางค์ครับอปัญญวีครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ